ขอให้ท่านผู้เจริญจงทรงจำไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ขอมอบกายถวายชีวิตฝากฝังไว้ในคุณพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีวันนี้เป็นต้นตราบจนชั่วชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แลรัตนตเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตโนพันเตสังเคปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตโนพันเตอาจาริเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตโนพันเตมาตาปิตเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตโนพันเตกรรมชั่วใดที่เป็นบาปอกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์สามีภรรยาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีพระแม่คงคามหานาทีเจ้าบ้านป่านเมืองเจ้าภูเจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงภูมิเทวดาลูกกาเทวดาอากาศเทวดาเทวดาฟ้าดินอินพรหมยมยักษ์พญานาคคนทันพญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นายนิรยาบาลพลังเหนือโลกเหนือจักรวาลหากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและลับหลังจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีทั้งที่มีเจตนาหรือหาเจตนาไม่ได้ขอให้ท่านผู้มีพระคุณที่เคารพนับถือดังกล่าวนามมาแล้วนั้นจงลุกกระทายหายกระโทษโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมต่อไปอีกขอให้ความทุกข์โศกโรคภัยของเสนียดจันไรอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องทานขอแต่ความสุขความเจริญความมีโชคมีชัยจงเกิดจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดกาลนานเทอญ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอภยาปัจจาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เออโยกออกก่อน สาธุนะโมตัสสะแก้วสามประการเป็นที่เพิงพันเตไม้พึ่งเจ้าคุณแก้วน้อยสามคอยเว้นมันให้ให้เสียหนีหลีกคอยน้องอยู่ข้างคิงข้าสิ่งใดแน่ทอนเกษาผมเกียรติเก้าตังดอกมาลา หัตถามือสิบนิ้วกะเลี้ยงดังเทียนสิงยำย้อมือนกกระดังเทียนตามไต้อันว่าตนโตคายเป็นผางดวงดอกก้อยเป็นดังน้ำมันไต้ข้าวนาให้หุงเฮืองแน่ทอนอาจารีเจ้าฝูงอาจารย์และนักปราชญ์ขอให้จำจือไว้เมื่อนาได้สั่งสอน ฝูงหมู่วงศาพร้อมเสนาหน่วยใหญ่ฝูงหมู่สาวบ้าพร้อมห้ามมาอยู่สะเทือนคอยมีใจตั้งฟังเอาได้จำจือย่อหมู่แปรใส่เก่าหูเจ้าให้คอยฟัง ใจคิดต่อตั้งยาสหำขนิ่งเคียงตายอย่าเบียนบิดไหลใส่สายมาห้ำน้อยยาได้นั้นนึ่งตันสมควรผู้ไก่อ่านกวดสิลงบ้อนตานไขกอสิโอกรหนมพุทธังติดมธรรมังติดมสังฆังติดอาพระเจ้าสิเลาอ้อพระเจ้าอรหันตาอ้อศักดิ์สิทธิ์เชิญมาผู้ข้าเด้อ